จริงๆแล้วห่านเนี่ยมันจะมีแค่ปีละครั้งเดียวต้นปีกับปลายปี
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่พม่าง่อนค่ะ อันนี้เป็นนกกระทานะคะ
ค่ะ
เป็นนกกระทาไข่
คือกำลังจะไข่เหรอ
เออกำลังจะไข่
โอ้ ตายแล้วแล้วเรามาดูเขาอย่างนี้เลยจะไข่ไหมเนี่ย
เขาเขาเขากำลังจะไข่ เห็นไหมเห็นไข่เบ่งป่ะ
อ๋อ
อ่า นั่นออกแล้วนั่นเป็นไก่ดำมองโกค่ะ
ค่ะ
ดำดำหมดเลยนะคะดำทั้งลิ้นดำไก่โปแลนด์ค่ะ
ค่ะ
โปแลนด์มีขนกลับกับขนธรรมดา
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดฟิชวิลเลจ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่ร้านโชคไก่ไข่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้เป็นไก่ไข่ค่ะ ไก่ไข่พันธุ์ไฮบริด
ค่ะ
อายุหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์นะ
ใช่ อายุหนึ่งอาทิตย์
ก็จะเป็นเพศเมียล้วนเลยไหมคะนี้
ล้วนๆค่ะ รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่มีตัวผู้
ค่ะ อ๋อ ไม่มีตัวผู้ปนมานะ
ไม่มีตัวผู้ค่ะไม่มีเลย ตัวเดียวก็ไม่มีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีตัวผู้นี่เราจะสังเกตได้เลยว่า สีมันจะไม่ไม่แดงอย่างนี้นะคะ มันจะออกเป็นสีออกเหลืองๆ ไฮบริดนี่จะดูง่าย ดูง่ายกว่าโรดไอแลนด์ เพราะว่าโรดไอแลนด์นี่จะมีตัวผู้ตัวเมียปนปนกันมาแล้วเราจะแยกไม่ออก
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ตัวละห้าสิบนะ
ตัวละห้าสิบค่ะ
วันนี้มีไซส์เดียวเหรอ
มีไซส์เดียวค่ะ ไซส์ใหญ่หมด
อ๋อ ไซส์ใหญ่หมดถ้าไซส์ใหญ่ก็จะราคาเพิ่มขึ้นอีกเนาะ
ไซส์ใหญ่หมด อ่ามี อาทิตย์ละสิบบาทจ้ะ จะขึ้นอาทิตย์ละสิบบาท
จ้ะ
ไซส์ใหญ่ก็จะเป็นหกห้าเจ็ดห้า
อ่า
แต่หกห้าเจ็ดห้าหมดค่ะ
ค่ะ แต่ว่าร้านเจนี่มีประจำเลยนะ
มีประจำค่ะ มีตลอดไม่ขาดเลยค่ะ
ไม่ขาดเลยนะ
มีตลอด
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็ดไข่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรียกว่ากากีคัมเบลเป็ดไข่
เป็ดไข่
เป็ดไข่ อันนี้อายุหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ
หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์ เป็นเรียกว่าได้ เรียกได้ว่าเป็นไซส์ที่รอดแล้ว รอดแล้วแต่ก็อย่าเพิ่งลงน้ำเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าลงน้ำตอนนี้มันก็จะน็อกน้ำได้
ค่ะ อืม
มันไม่สามารถที่จะลอยน้ำได้ เพราะว่า
ค่ะ
ขนมันยังละเอียดอยู่ มันยังอุ้มน้ำไม่ได้ มันยังทำตัวแห้งไม่เป็น
และ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามันเปียก มันเปียกน้ำแล้วมัน มันไม่แห้งเงี้ย มันก็จะเป็นน็อกน้ำเหมือนกับคุณเป็นเด็กชาชักกระเดวกระเดวเลย
ค่ะ อ๋อ
เราก็อย่าให้เพิ่งลงน้ำตอนนี้ ให้กินน้ำนิดเดียว
ค่ะ
แต่ให้กินน้ำทั้งวัน ราคาสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
วันนี้มีไซส์เดียวใช่ไหมคะ
มีไซส์เดียวค่ะ มีไซส์เดียว
แต่ว่ามีเยอะนะ
มีเยอะค่ะ วันนี้มีเยอะ
ค่ะมีเยอะค่ะ ก็มีเข้ามาตลอดนะคะสำหรับเป็ด
มีตลอดค่ะ มีทุกวันค่ะมีทุกวันไม่ขาดค่ะ
อ๋อมีทุกวัน ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่อาจะใช้เยอะหน่อยก็โทรมาก่อนล่วงหน้า
ค่ะ
เพราะเพราะว่าจะได้เตรียมมาจากเล้าได้ จะไปเอามาเพิ่มจากเล้าให้
ค่ะ ก็มีเข้ามาทุกอาทิตย์นะ
ใช่ค่ะ มีทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
ของจะเข้ามาอาทิตย์ละครั้ง อันนี้เป็นเป็ดอี้เหลียงค่ะ เป็ดอี้เหลียงตัวขาวปากส้ม
อีเหลียง ค่ะ
ตัวขาวปากส้ม เอ่อ ที่เขาเอาไปทำเป็นเป็ด เอ็ม เค คือตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็ดเนื้อ
อ๋อ ค่ะ
เอ่อ จะมาคละเพศ ผู้เมียคละเพศมาในนี้
อ๋อ มีทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมีย
ไม่ ใช่ค่ะ มีทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมีย อันนี้คือ
ค่ะ
อ่า แต่ถ้าเป็นเป็ดไข่นี่คือเป็นตัวเมียล้วนเนาะ แต่อันนี้เป็นเป็ดอี้เหลียง
อ่า
อันนี้เป็นตัวคละผู้คละเพศผู้เมียคละเพศมา
ค่ะ อ๋อ รวมกันทั้งเพศผู้และเพศเมีย
ใช่ค่ะเรา ใช่ เราไม่ เราไม่ได้การันตีให้ลูกค้าว่านี่เป็นตัวผู้นี่เป็นตัวเมียเงี้ย เพราะเราว่ามันไม่ชัวร์
ปกติเขาจะไปทานเนื้อเหรอคะ
ส่วนมากจะเป็นไปทำเป็นเนื้อค่ะแต่แต่ถ้าเกิดว่าไข่ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเมียไข่ใบใหญ่มาก
อ๋อแล้วเพศผู้เพศเมียนี่ อ๋อ
ไข่จะใบใหญ่กว่าเป็ดไข่
ค่ะอายุเท่าไหร่เนี่ยไซส์นี้
หนึ่งอาทิตย์เหมือนกันค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคาห้าสิบห้าบาทจ้ะ
ห้าสิบห้า
จ้าห้าสิบห้าบาท
เพศผู้กับเพศเมียก็ราคาเดียวกันค่ะ
ราคาเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นห่านค่ะ อันนี้เป็นห่านจีน
ค่ะ ห่านจีน
ห่านจีนค่ะ อันนี้ห่านจีน
ค่ะ อ๋อ
เป็นเป็น อันนี้เป็นของชาวบ้านกว่ามากกว่าชาวบ้านทำอันนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็น
ค่ะ
เอ่อเป็นห่านนอกฤดูกาล จริง ๆแล้วห่านเนี่ยมันจะมีแค่ปีละครั้งเดียว
ค่ะ
ต้นปีกับปลายปีมาจากควบกัน
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นห่านนอกฤดูกาลที่มันบังเอิญออกมา
อ่า
ราคาจะสูง
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีไม่เยอะด้วยมีแค่คู่เดียว
ค่ะอ๋อเขาจะเป็นฤดูแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นนอกฤดูแล้ว
ใช่ มัน ใช่มันเป็นนอกฤดูกาลมันเป็นเหมือนหลุดมาประมาณนั้นอะ
ค่ะ อ่า
ก็เลยแพง
แล้วราคาเท่าไหร่คะตอนนี้
ตอนนี้ตัวละหกร้อยห้าสิบค่ะ มีมีแค่มีแค่คู่เดียว
ค่ะอ๋อ มีแค่คู่เดียว
จ้ะมีแค่คู่เดียว
ค่ะอ๋อถือว่าเขาหลุดมานะนอกฤดู
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นตัวเมียทั้งคู่ด้วยนะ
ค่ะ อ๋อตัวเมียทั้งคู่
ตัวเมียทั้งคู่ตัวนี้เมียทั้งคู่
ค่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ยไซส์นี้
อันนี้ประมาณสามอาทิตย์กว่า
สามอาทิตย์เหรอยังไม่ถึงเดือนนะตัวใหญ่อยู่นะคะ
สามอาทิตย์กว่ายังค่ะยังยัง เพิ่งจะสามอาทิตย์กว่า
ค่ะ
อันนี้นกคุ้มค่ะ นกคุ้ม
ค่ะ
เรียกว่านกคุ้มเรียกทรัพย์เลี้ยงสำหรับเสริมฮวงจุ้ย
อันนี้เป็นคุ้มอะไรคะ
ของญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้คือญี่ปุ่นใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ อันนี้ของญี่ปุ่นเป็นนกคุ้มญี่ปุ่น
อ๋อ ค่ะ
ของคุ้มญี่ปุ่นจะตัวเล็กกว่าของอเมริกา ของอเมริกาจะตัวใหญ่กว่า
อ่า ค่ะราคาเท่าไหร่นะคะตอนนี้
ราคาตัวละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เริ่มไข่หรือยังคะเนี่ย
เริ่มไข่แล้วค่ะ เริ่มไข่ไข่เยอะ
อ่าเริ่มไข่แล้วใช่ไหม
ไข่เยอะแล้วก็ไข่ดกด้วยแต่แต่เวลาทำลูกมาน่ะเลี้ยงยาก
ค่ะ หมายถึงว่า
ตัวมันเล็กนิดเดียวค่ะ ตัวเท่านิ้วก้อย
<laughs> อ๋อ
ตัวนิดเดียว ตัวเท่านิ้วก้อย
ค่ะตัวเล็กเหรอดูแลยากใช่ไหมคะ
เจ๊ใช่ค่ะดูแลยากคือ
อ่า
เวลาเขาจะกินนะคะเราไม่สามารถที่จะทำยังไงเขากินได้อะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ่า
ตัวเล็กมาก
<laughs> หนูเห็นบางทีเขาเล็กๆอ่ะเขาเอาไปเลี้ยงกันในตู้อะคริลิกอะนะ
ใช่
สวยๆอะนะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วน้ำแล้วแล้วน้ำที่ให้เขากินอ่ะก็ต้องเอาหินใส่
อ่า
เอาหินใส่เพื่อที่ไม่ให้เขาตกน้ำกลัวตกน้ำเพราะเขาตัวเล็กมาก
อ๋อ ค่ะอ๋อกลัวตกน้ำอีก ค่ะ
ตัวเท่านิ้วก้อยอ่ะ
อ่า
ตัวเล็กมาก
ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวละหนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาทขายดี
หนึ่งร้อยค่ะ
ขายดีมาก อันนี้เป็นนกกระทานะคะ
ค่ะ
เป็นนกกระทาไข่
ค่ะ
ตัวเมียล้วนๆใช่ค่ะ
ตัวเมียล้วนๆเลยนะ
อันนี้อายุสี่สิบห้าวัน
แล้วเริ่มไข่หรือยังคะสี่สิบห้าวัน
อ่ายังค่ะยังยังแต่ว่าก็เริ่มเริ่มมีมีแบบท้องเขาจะห้อยๆแล้ว
ค่ะ
เริ่มเริ่มทำท่าท้องห้อยๆเป็นตัวเมีย
อ๋อเริ่มที่จะไข่กันแล้วนะเป็นเพศเมียทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะเป็น เป็นเป็นเพศเมียร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพศเมียร้อยเปอร์เซ็นต์เพศผู้เราไม่ได้เอามาเลย
ค่ะ อืม อ๋อตัวละเท่าไหร่นะ
ตัวละห้าสิบบาทค่ะตัวนี้
ตัวละห้าสิบนะ
ค่ะ ตัวละห้าสิบบาท
มีเยอะนะวันนี้เจ๊บอกมีเข้าเป็นร้อยเลยนะ
มีเยอะค่ะมีเยอะ ค่ะ มีแค่เป็นร้อยเลย
ค่ะ มีตลอดไหมคะ
มีตลอดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แข็งแรงด้วยที่สำคัญคือแข็งแรง
อ่าตัวใหญ่ๆด้วยนะคะเนี่ย จะเข้าหา
ตัวผู้ตัวเมียสังเกตยังไงครับ
ตัวผู้เขาจะมีสร้อยที่คอแต่ก็ไม่เสมอไปนะคะ
อ่า
บางตัวนี่มีสร้อยที่คอแต่ต้องดูด้วยว่าแดงๆอย่างเงี้ยค่ะไอ้ตัวผู้แล้วก็ดูก้นมัน
อ่า
ถ้าเป็นตัวผู้ก้นมันจะมีมันจะมีพองๆเหมือนเหมือนตุ่ม
อ่า
อันนี้เป็นไก่พม่าง่อนค่ะ
ค่ะ
พม่าง่อน อันนี้อายุประมาณสองเดือน
ค่ะ
ตัวละร้อยยี่สิบค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบ
มีเข้ามาตลอดไหมคะเนี่ย
มีเรื่อยๆค่ะ มีเรื่อยๆ อาจจะไม่มีก็สักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีมา
ค่ะ อาจจะเว้นบ้างแต่ก็จะมีตลอดนะ
เว้นบ้างอาทิตย์หนึ่ง มีมาตลอด
ค่ะ
อาจจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ แต่ถ้าเกิดเล็กกว่านี้ก็จะขายร้อยเดียว
อ๋อ
อันนี้ก็ขายร้อยยี่สิบเพราะมันโตโตขึ้นมานิดนึง
ค่ะ
มีมาตลอดค่ะมาดูได้
ค่ะ
มันชื่อพม่าง่อนค่ะ มันชื่อพม่าง่อน
ค่ะ
มีพม่าง่อนแล้วก็พม่าเยีย
อา
พม่าเชิง มีหลายอย่าง
ค่ะ
แต่อันนี้เรียกว่าพม่าง่อน
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกหงส์หยกค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม Lovebird cockatiel ตัวนี้ก็จะเป็นบูมนกแก้วนะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปแวะซื้อกันได้นะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ไปจตุจักรนะคะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้สั่งซื้อกันนะคะ แล้วก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
อันนี้คือไก่ต๊อกค่ะ
ไก่ต๊อก
เรียกว่าไก่ต๊อก
ค่ะ
ไก่ต๊อกแฟนซี มีสีม่วง สีขาว
ค่ะ
แล้วก็
อ่า
มีสีดั้งเดิมอยู่ข้างล่างนะคะ ด้านล่างจะเป็นสีดั้งเดิม
ค่ะ อ๋อ ข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
มีอยู่ตัวเห็นไหมคะ มีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นแบบดำๆใช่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 
อ๋อเขาจะออกน้ำตาลน้ำตาลน่ะนะ
อันนี้คือสีดั้งเดิมค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เราจะเรียกว่าเป็นไก่ต๊อกแฟนซีมากกว่า
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละสามร้อยคู่ละห้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่นะ
ต่อรองได้นะ อายุประมาณสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า
จ้ะ ถ้าเกิด
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้
ต่อรองได้ค่ะ ต่อรองได้
ไก่ต๊อกมีจำหน่ายกันทั้งปีไหมคะ
ไม่ค่ะ ปีปีละครั้งเดียว ไก่ต๊อกมีปีละครั้งเดียว
ปีละหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งจะมีช่วงหน้าฝน ไก่ต๊อกจะมีช่วงหน้าฝน
ค่ะ
พอเลยฝนไปแล้วก็จะไม่มีละ เนี่ยกำลังไข่ ช่วงนี้คือช่วงกำลังไข่ แต่ไก่ต๊อกเนี่ยเขาจะไข่เยอะ
อ่า ค่ะ
ตัวหนึ่งไข่ประมาณสามสิบใบ
อ๋อ
เอ่อ จะมีคนจีนญี่ปุ่นเขาจะชอบซื้อไก่ต๊อกไก่ต๊อกไปแล้วก็ไปกินไข่
ค่ะ อ๋อ จะกินไข่
ไก่ต๊อกนะใช่เขาไปกินไข่ เลี้ยงกินไข่
งั้นต้องซื้อแต่เพศเมียไหมคะ หรือว่าต้อง
มันมันดูยากอะค่ะ มันดูยากแต่บางคนที่เขาดูเก่งเขาก็เขาก็ดูได้เนาะ
อ๋อ ค่ะ
มันดูยากเพราะว่า
อ่า
อ่าเขาจะเหมือนกัน แต่เวลาเราจับให้ลูกค้าเนี่ยเราจะดูคนละเสียง เราจับให้มันร้องแล้วคนละเสียง
อืม
ก็คือได้แน่นอนผู้เมีย
ค่ะ อ่า
จะมีเสียงร้องอยู่สองเสียง
อืม
มันจะร้องตกนัด ตกนัด ตกนัด อ่า
อันนี้
แต่เจ๊จำไม่ได้ว่าไอ้ตกนัด
ตกนักเนี่ยคือตัวผู้หรือเมียอ๋อ
ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมีย ถ้าเป็นอีกตัวก็จะร้องต๊อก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 นี่คืออีกตัวหนึ่งแล้วก็จะมีตัวเนี้ยตกนัด
อ่ะ อ่ะ
ตกนัด ตกนัด น่าจะเป็นตัวผู้มั้งเนี่ยร้องตกนัด ตกนัดนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่ยักษ์บาม่าค่ะ
ค่ะ
แต่รู้สึกว่านี่จะเป็นเพศเมียทั้งคู่
เอาเพศเมียทั้งคู่
ใช่ค่ะเป็นเพศเมียทั้งคู่
สวยอ่ะ
เขาจะตัวใหญ่
อ่า
ตัวหนึ่งประมาณสักเจ็ดโล
ค่ะ
เจ็ดโลน่าจะได้นะ
โอ้เด็กๆไปโชว์หน่อยไหม
อันนี้ อันนี้ยังเด็กอยู่ค่ะ อันนี้ประมาณสองเดือนกว่า
อ๋อสองเดือนกว่าค่ะ
สองเดือนกว่า
แต่โครงสร้างสวยเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นเพศ เป็น เป็น เป็นไก่ที่โครงสร้างใหญ่มาก
ค่ะ ใหญ่สุดนี่กี่โลเจ๊ทราบไหม
เจ๊ก็เห็นเขาสิบโลนะ
เขาเป็นสิบเหมือนกันเหรอ
เป็นสิบโล
อ๋อ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวละสามร้อยค่ะ ตัวละสามร้อยบาท
ตัวละสามร้อยค่ะ มีเข้ามา
คู่ละห้าร้อยบาท
คู่ละห้าร้อย
คู่ละห้าร้อยบาท จะมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอันนี้เจ๊ทำเอง เจ๊เพาะเองแล้วก็
อ๋อเจ๊เพาะเอง
เจ๊เพาะเองแล้วก็ฟักไข่เอา ฟักไข่มาเอง
อ๋อ
เข้าไข่แล้วก็เอารวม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 มาแล้วก็เอามาเข้าตู้ฟัก
อ๋อ
แล้วก็มาขายเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ งั้นก็มีจำหน่ายกันเรื่อยๆอยู่นะ
ทีละห้าตัวสิบตัว มีเรื่อยๆค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
อาจจะเว้นช่วงบ้างอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย และต่อไปก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ
อ่า ค่ะ
เขาจะไข่นั่นแหละ
จะไข่เหรอคะ
แต่ไม่รู้จะออกตอนไหนนะ รอรอมันไข่ไม่ได้เลยมั้ง
อ๋อ <laughs>
แต่ทำท่านี้ท่านี้คือท่าจะแบ่งไข่เขา
อ๋อ นี่คือกำลังจะไข่เหรอ
เออกำลังจะไข่
โอ้ ตายแล้วแล้วเรามาดูเขาอย่างนี้เลยจะไข่ไหมเนี่ย
เขาเขาเขากำลังจะไข่ เห็นไหมเห็นไข่แบ่งป่ะ
อ๋อ
อ่านั่นออกแล้ว นั่นนั่น
โอ้ ออกแล้วนุ่น
นั่นนั่นออกแล้ว นั่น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 
<laughs> ถ้วยบังถ้วยบังโอ้ออกต่อหน้าต่อตาเลยนะ
อ่า
ค่ะ อันนี้คือไก่อะไรนะคะ
ไก่ยักษ์บาม่าตัวเมียค่ะ
ไก่ยักษ์บาม่าเพศเมีย
ตัวเมีย
ค่ะ
ทั้งคู่เลยเพศเมียทั้งคู่
ค่ะ อ่า
เขาจะให้ไข่วันละสองใบสองใบทุกวันเลยนะ
ค่ะ
แล้วเจ๊ก็จะให้ลูกน้องไปกิน
โอ
ให้เอากลับบ้าน เพราะว่าเอาไปทำอะไรไม่ได้
้
เพราะมันมันมันไม่มีพ่อพ่อพันธุ์ไอ้อันนี้เดี๋ยวตัวเมียไข่อีกทีนึงเดี๋ยวไข่อีกตัวนึงอ่ะ
อ่า วันนี้ไข่แล้วเดี๋ยวจะไข่อีกเหรอคะ
ใช่จะมีอีกตัวนึงไข่
โหนี่ไข่กันเมื่อกี้เลยอ่ะ
ไข่สดๆเลยยังอุ่นๆอยู่เลย
อ่า อุ่นๆอยู่เลย <laughs> เจ๊ขายคู่ละเท่าไหร่เนี่ย ตัวละเท่าไหร่
ขายตัวเจ็ดร้อย
ตัวละเจ็ดร้อย
ใช่ตัวละเจ็ดร้อย
ค่ะ อันนี้เป็นเพศเมียทั้งหมดนะ
เป็นเพศเมียทั้งคู่เลยค่ะ
ค่ะโอ้แล้ววันนี้ไข่แล้วนี่พรุ่งนี้จะไข่ไหม
ไข่ค่ะ
อ๋อ
ตัวนู้นยังไม่ไข่เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเย็นไข่
อ๋อ
อันนี้ตัวนี้ไข่ก่อนเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ไข่ตื่นเต้นนะเมื่อกี้กำลังดูไก่กำลังไข่กำลังเบ่งหน้าแดงเลย
<laughs> ค่ะ
อันนี้เป็นไก่แจ้เตี้ยค่ะ ไก่แจ้เตี้ยสีแดงอ่าตัวผู้กับตัวเมียนะคะ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ไอ้หงอนแดงนี่ตัวผู้อันนู้นตัวเมีย
อ่า ค่ะ <laughs> ตัวผู้หลบไปแล้ว
ใช่ตัวละสามร้อยบาทจ้ะขายตัวละสามร้อยบาท
อ่า ค่ะ
ไม่แพงนะ
เริ่มจะไข่หรือยังเนี่ย
ยังค่ะยังยังเป็นยังเป็นเด็กน้อยอยู่แต่ว่าตัวเขาจะไม่โตหรอกค่ะเขาจะประมาณนี้แหละ
เอาเด็กน้อย อ่า
เป็นเด็กน้อยอยู่ เป็นเด็กสาวเป็นเด็กสาว
ค่ะ ค่ะ
เป็นสาวน้อย
ไก่แจ้ก็มีเยอะนะคะ
มีเยอะค่ะมีเยอะเข้ามาเรื่อยๆค่ะไก่แจ้มีจะเข้ามีเข้ามาเรื่อยๆสลับกันไป
ค่ะ
เปลี่ยนสีกันไปเรื่อยๆอันนี้คือไก่แจ้ค่ะ ไก่แจ้เตี้ย
ค่ะ
ไก่เตี้ย
ไก่แจ้เตี้ย
ใช่ค่ะขาขาก็จะขึ้นมาจากพื้นนิดเดียว
ค่ะ อ่า
ประมาณสามสี่เกล็ด นับเกล็ดขึ้นมานะคะประมาณสามถึงสี่เกล็ดเราจะเรียกว่าจะถือว่าเป็นไก่เตี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าขายาวอย่างเงี้ยเราเรียกเป็นเป็นขายาวแล้วไม่ใช่ไก่แจ้แล้ว
อายุเท่าไหร่นะอันเนี้ย
เป็นไก่ผสม อันนี้ไก่ประมาณสี่เดือนสี่ห้าเดือน
ค่ะ โอ้ ตัวก็น่าจะไม่ใหญ่กว่านี้เยอะแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใหญ่แล้วค่ะนิดเดียวไก่นิดเดียว
อ่า ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวละสามร้อยค่ะตัวสามร้อยแต่ว่าสีขาวเนี่ยจะขายดีขายดีมากลูกค้าจะชอบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ลูกค้าจะชอบสีขาว
เป็น ใช่ค่ะเป็นที่เป็นที่นิยมของตลาด
ค่ะ
มันสะอาด
เขามีหลายสีใช่ไหมคะ
มันสะอาดตามีมีหลายสีค่ะ
แต่ว่าลูกค้าจะนิยมสีขาว
ชอบ ใช่ค่ะชอบสีนี้
ค่ะ มีเข้ามาตลอดไหมคะท่าน
มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่แจ้เตี้ยนะคะไก่แจ้เตี้ยอายุประมาณเจ็ดเดือน
ค่ะ เจ็ดเดือนไข่แล้วเหรอ
เจ็ดเดือนค่ะยังค่ะยังยังไม่ไข่
อ๋อ อ๋อ ยังนะ
แต่ว่าตัวเมียนี่ใกล้ไข่แล้ว
อ่าหน้าแดงแล้วเหรอคะ
ใกล้ไข่แล้วค่ะหน้าแดงแล้วไก่ใกล้ไข่แล้วอันนั้นคู่ตัวนี้ขายตัวละสี่ร้อยบาท
ค่ะ อ่า ตัวละสี่ร้อย
ใช่ค่ะตัวละสี่ร้อยบาท
ค่ะ
สวยยืนสวย
อ่า ไหนไหนไหนตัวผู้โชว์ โชว์หน่อยไหมลูกฮะ <laughs> โชว์ก้นโชว์หางเลย
เนี่ยยังเป็นหนุ่มรุ่นรุ่น
อ่า
เป็นหนุ่มรุ่นรุ่น
ค่ะ
เดินที่
ไหนไหนโชว์หน้าหน่อยสิ
เดินที่สุดหล่อ
อ่า
อันนี้ก็คือไก่แจ้เตี้ยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
สีช็อกโกแลตเออสีช็อกโกแลต
เป็นคู่กันเนาะ
เป็นคู่กันค่ะ
ค่ะ
เวลาเจ๊ขายตัวละสี่ร้อยแต่ว่าลูกค้ามาซื้อตัวละตัวเดียวเจ๊ก็ขายสี่ร้อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อเป็นคู่เจ๊ก็จะลดให้
ค่ะ ค่ะ
ต่อรองได้ค่ะ
เขาออกน้ำตาลน่ะนะ
ใช่ค่ะออกน้ำตาล
น้ำตาลแล้วตัวผู้ก็จะเป็นมีขาวด้วยนะ
มีขาวๆมีน้ำตาลขาวมีดอกมีหลายสีค่ะมันจริงๆแล้วมันมีชื่อเรียกนะแต่เจ๊เจ๊เรียกไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีชื่อเรียกมัน
รับคู่ได้
มีชื่อ
รับตัวเดียวได้
ได้ค่ะรับรับตัวเดียวได้รับเป็นคู่ได้ถ้าเกิดว่าเป็นคู่เจ๊ก็จะลดราคาให้อีก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นไก่แจ้ลูกผสมนะคะ
ค่ะ
ผสมมินิโคชินมาแต่ว่ามีเลือดน้อยแล้วแหละไม่มีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มินิโคชินไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อผสม ค่ะ อ่า
อ่าจะมีเลือดเลือดมินิโคชินนิดนึง
อ่า
ถ้าเกิดว่าเป็นไก่แจ้ร้อยเปอร์เซ็นต์แท้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะไม่มีขนที่ขาอันนี้มันมีขนที่ขาติดมาหน่อยนึงมันจะเป็นลูกผสมนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ดูสวยดีเนาะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย หน้าแดงแล้วเหมือนกันนะน่ะ
อายุประมาณ แปดเก้าเดือนแล้วล่ะค่ะเนี่ยแปดเก้าเดือนแล้วใช่เพชร
อ่าเพศเมียหน้าแดงมากเลยอ่ะ
ไข่แล้ว
ไข่แล้วเหรออ๋อ
ไข่แล้วค่ะนี่ไข่แล้ว
ค่ะ เห็นหน้าแดงแล้ว เจ๊ขายเท่าไหร่นะเนี่ย
ไก่ไข่แล้วขายตัวสี่ร้อยค่ะตัวสี่ร้อยคู่ละเจ็ดร้อยบาท
ค่ะ อ่า แยกได้รับคู่ได้นะ
แยกได้ค่ะแยกได้แยกได้รับคู่ได้สนใจก็มาดูที่ร้านเลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้จัดส่ง
ไม่ได้จัดส่งค่ะไม่ได้จัดส่ง
ค่ะ ก็จะอยู่ที่ตลาดฟิชวิลเลจนะคะ อำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรี
จังหวัดราชบุรีเจ๊จะอยู่
อยู่ ซอยสิบเอ็ด
ซอย ซอยสิบเอ็ดท้ายซอยเลย
ซอยสิบเอ็ดท้ายซอยเลยค่ะ
ค่ะ ท้ายซอยแล้วอยู่หัวมุมเลยนะเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะอยู่หัวมุมเลยดูง่ายเปิดทุกวันค่ะไม่ปิดเปิดอ่าเก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ค่ะ เรื่องของการจัดส่งเจ๊ไม่ได้จัดส่งแล้วนะมาดูที่ร้านนะคะ
เจ๊ไม่ได้จะส่งแล้วค่ะ มาดูที่ร้านเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นไก่แจ้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อายุประมาณ สี่ห้าเดือนตัวนี้นะสี่ห้าเดือน
ค่ะ
ยังไม่เต็มสาวเต็ม ตัวหนุ่มตัวผู้ชายตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้เป็นหนุ่มแล้วค่ะ แต่ว่าตัวเมียนี่ยังไม่เต็มสาว
ค่ะ อ๋อ ตัวเมียยังเด็กกว่า
ยังยังยังเด็กกว่ายังไม่เต็มสาวไม่ไข่หรอกค่ะยังไม่ไข่ยังเด็กยังเด็กสาวอยู่
ค่ะ อ่า ค่ะ
ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ค่ะ แล้วราคาล่ะคะถ้า
เอ่อตัวละสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาทตัวนี้จ้ะสามร้อย
อ๋อสามร้อยค่ะ
มันมีหลายราคาค่ะ
อ่า
มีหลายราคา
ตัวเมียเด็กกว่าเยอะเหรอคะเจ๊
เด็กกว่าไม่ไม่เยอะหรอกค่ะประมาณสองสามเดือนเท่านั้นแหละห่างกันไม่ไม่เยอะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไก่แจ้นะคะ
ค่ะ
เป็นไก่แจ้ไก่แจ้ไก่แจ้แท้ๆ
ค่ะ
ไม่ได้ไก่แจ้ลูกผสมนะคะไก่แจ้
อ่า ไก่แจ้แท้ๆ
ไก่แจ้แท้ๆไก่เตี้ย
ไข่แล้วด้วย
เรียกว่าเป็นไก่เตี้ยไข่แล้ว
นะ เนี่ยไข่ไข่ โอ
ประมาณแปดเก้าเดือนไก่ตัวนี้นะคะแปดเก้าเดือน
้ตัว ค่ะ เจ๊ขายคู่เท่าไหร่เนี่ยเนี่ย
ขายตัวละเจ็ดเออแปดตัวละสี่ร้อยคู่ละเจ็ดร้อยบาทจ้ะ
ค่ะ ตัว ตัวผู้ตัวใหญ่มากเลยอะแล้วไม่ยอมเอ่อ
อ้วนมันอ้วน อ้วนมาก
ไม่ยอมโชว์หน้าเลยอะลูกโชว์หน้าหน่อยไหม
ทำส่ง
เออ
อ้วนมาก
อ่า เนี่ยนาโชว์หน้าไหมไม่โชว์เลย
เพิ่งจะไข่เมื่อกี้เนี่ยไข่สดๆร้อนๆเหมือนกัน
อ๋อ เพิ่งจะไข่เลยเหรอคะ
เพิ่งจะไข่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ
อ๋อ ตอนแรกยังไม่ไข่ใช่ไหม
ยังไม่ไข่ยังไม่ไข่
อ๋อ จับภาพไม่ทันอีกแล้ว
เพราะ เพราะว่าถ้าเกิดไข่คือจะไม่ทันลูกน้อง
<laughs> อ๋อ
ลูกน้องเก็บก่อน
โอ
เขาจะเก็บเลยพอไข่ปั๊บเขาจะเก็บไปไว้
้ เขากลัวจิกใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาจะกลัวจิกจ้ะอันนี้เป็นไก่แจ้ค่ะไก่แจ้เตี้ย
ค่ะ ไก่แจ้เตี้ย
ไก่แจ้เตี้ยอ่าตัวผู้ประมาณแปดแปดถึงเก้าเดือนตัวผู้นะแปดถึงเก้าเดือนอ่าอ่าอายุเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
อายุเท่ากัน
อ่า อันนี้ก็เริ่มไข่กันแล้วนะ
เริ่มไข่แล้วค่ะตัวละสี่ร้อยบาทเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวละสี่ร้อยบาทคู่ละเจ็ดร้อยบาทค่ะ
ค่ะ เอาถ้ารับเป็นคู่ก็เจ็ดร้อย <laughs> หนูโชว์หน้าหน่อยไหม
ใช่ค่ะเป็นคู่ก็เจ็ดร้อย <laughs> เต็มจอไหมอ่ะ
<laughs> เต็มจอเลย
อ่ะอันนี้เป็นไก่โปแลนด์ค่ะ
<laughs> ค่ะ
โปแลนด์มีขนกลับกับขนธรรมดากลับค่ะตัวนี้
ค่ะ
มีแล้วก็มีขนธรรมดา
ค่ะ
อ่าโปแลนด์นี่มี ลักษณะเด่นของมันก็คืออ่าหัวจุก
อ่า มีจุกที่หัว
มีจุกที่หัว
สวยๆเลย
เหมือนกับเหมือนหมวกเหมือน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 แขกใส่หมวกอะนะเออ
<laughs> สวยเลย มีทั้งขนเรียบนะ แล้วก็ขนกลับนะ
ใช่ ใช่
ลูกค้านิยมขนไหนไหมคะ
เขาชอบทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ชอบทั้งสองอย่าง
ขายได้คือ
ค่ะ
ราคาไอ้
เท่ากันไหมอ่ะ
จำหน่ายได้เท่ากันเลยลูกค้าชอบทั้งคู่
อ๋อแล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมานี่ไม่เคย
เขาสวยกันคนละแบบ
ใช่ค่ะไม่เคยเกินอาทิตย์หมดไม่เคยไม่เกินอาทิตย์หมดแต่ว่าของเจ๊จะเข้าอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อ ค่ะ
จะมีอาทิตย์ละครั้งอยู่แล้ว
ก็มีเข้ามาตลอดอะนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์ละครั้งอยู่แล้ว
ตัวเท่าไหร่นะ
ตัวละสามร้อยคู่ละห้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นซิลกี้เมกาค่ะ ซิลกี้เมกานี่จะสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นเมกา มันจะมีเมกากับญี่ปุ่น ถ้าเป็นญี่ปุ่นนี่ขามจะยาว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเมกานี่ขามจะสั้น
อ่า ค่ะ
ขาจะสั้นแล้วขนจะฟู แล้วขนที่หัวจะเยอะกว่า แต่ถ้าเป็นเมกานี่ขนจะยาว แล้วก็ ขนที่ขาก็จะไม่ค่อยมี
ค่ะ
อันนี้จะขายตัวละสามร้อยค่ะ
มีเข้ามาตลอดไหมคะซิลกี้
มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้เป็นซิลกี้เมกาตัวผู้ค่ะ
ค่ะ
เป็นพ่อพันธุ์
อ๋อ นี่ตัวผู้พ่อพันธุ์
ใช่ค่ะ เป็นพ่อพันธุ์ มีตัวเดียว
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ปีนึงแล้วค่ะ
อ๋อหนึ่งป
หนึ่งปีแล้วมีตัวเดียว
ีค่ะ ไม่มีคู่เลย
ไม่มีคู่เลย
ค่ะ
คู่หายกำลังตามหาคู่อยู่ค่ะ
อ่า <laughs> ราคาเท่าไหร่นะคะ
ขายตัวละห้าร้อยบาทจ้ะ
ตัวละห้าร้อยค่ะ
ใช่แต่ห้าร้อยบาท แต่ถ้าเกิดลูกค้าชอบใจก็มาต่อรองจะขายได้นะ
อ่า ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะคะ
ได้ต่อรองได้จ้า
ค่ะ
อันนี้อ่าเป็นไก่ดำมองโกค่ะ
ค่ะ
ดำ ดำหมดเลยนะคะ ดำทั้งลิ้นดำ ลิ้นดำ ลิ้นดำกระดูกดำ ไส้ดำ ดำหมดเลยค่ะ
อ๋อ
เวลา เวลาเราไปซื้อ เวลาเราไปดูเนี่ย เราขอให้เขา ให้เขาเปิดปากไก่ให้ดู
อืม
แล้วเราจะไม่โดนหลอก
ค่ะ
เพราะว่ามันจะดำแบบลิ้นเลิ้นดำหมดเลยดำ
ลิ้นต้องดำใช่ไหมคะถ้าไก่แท้
ดำหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ ดำหมดเลย อ้าปากนี่คือดำเข้าไปในลำ
ค่ะ
สอบถามครับแล้วพวกดำภูพานนะครับ
คอเลย เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าตัวนั้นเขาจะดำ
ปะลิ้นดำ
ดำหมดเลยค่ะ
ทั้งหมดไง
แต่ว่าดำภูพานนี่คือขนจะดำด้วย แต่ถ้าเป็นมองโกนี่คือมันจะสีแดง
ค่ะ
มันจะมีแดง
เขาจะเน้นไปที่บริโภคเนื้อไหมคะ
เขาจะบริโภคเนื้อค่ะ เพราะว่าไก่ดำเนี่ยมันจะเอาไปตุ๋นทำเป็นยาจีนแก้โรคเหน็บชาได้
ค่ะ อ่าแล้วเขาต่างกันไหม
ไม่ต่างกันหรอกค่ะ ไม่ต่างกัน
ค่ะ
ต่างแค่ขนอย่างเดียว
ค่ะ อ๋อ แต่ดำเหมือนกันสรรพคุณเหมือนกันไหมคะ
ดำเหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ เหมือนกัน
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
ขายตัวละร้อยแปดสิบค่ะ ตอนนี้
ร้อยแปดสิบอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยแปดสิบ เอ่อ เกือบสามเดือนแล้วค่ะ เกือบสามเดือนแล้ว
อ๋อแต่งั้นตัวเขาไม่ค่อยใหญ่ใช่ไหมคะ
คือมัน มันใช่ใช่ตัวไม่ค่อยใหญ่ มันเนื้อมันแน่น
อ่า เนื้อแน่น
ใช่เป็นตัวเนื้อแน่น
ค่ะ
ไม่ค่อยใหญ่
มีเข้ามาตลอดไหมคะเนี่ย
เนื้อแน่น รู้สึกว่าจะหมดรุ่นนี้ก็คือหมดแล้ว
อ๋อ
หมดแล้วก็ต้องรอรุ่นใหม่มาอีกนานหน่อย
ค่ะ
อีก อีกหลายหลายวันอยู่กว่าจะมาทีก็
ค่ะ แล้วไก่ดำภูพานนั่นมีเข้ามาไหมคะ
เพราะอันนี้ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย
อ๋อ
หมดเลย หายไปเลย
ค่ะ
หายไปเลย มีอันนี้มาแทน
ค่ะ อ่า ตัวน่ะดำทุกอย่างดำแต่ขนก็ยังมีสีแบบน้ำตาลสีอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ดำทั้งตัวนะค่ะ
ดำหมด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถึงได้เรียกว่าเป็นดำมองโก
อ่า
ว่าไส้นี่คือตัวลำไส้นี่คือดำเลยเหรอ
ดำหมดเลยค่ะ
อืม
แดงแต่เลือดอย่างเดียว เลือดอะเลือดอะเขาจะแดง
อ๋อ
แต่ถ้าตัวเขาเนี่ยดำ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกยูงค่ะ
ค่ะ
เป็นนกยูงอินเดีย
นกยูงอินเดีย
นกยูงอินเดีย
ค่ะ
อ่า ตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวนี้เป็นตัวผู้
อ่าตัว
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวขาวๆนี่
ตัวที่ อ่า
ใช่ค่ะ ที่มีขาวๆนี่เป็นตัวผู้ เป็นเบควิน
ค่ะ ตัวขวา
ใช่ เป็นเบควิน
อ่า
เบควิน เบควิน นั่นแหละ
ค่ะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ และตัวนี้เป็นตัวเมีย
อ่าทางซ้ายคือตัวเมีย
ตัวนี้ อ่าคือตัวเมีย ตัวนั้นเป็นตัวผู้
ค่ะคู่กันเลยนะ
เจ๊ขายคู่ละ สี่พันห้าร้อย บาท
อายุประมาณเท่าไหร่อะเจ๊
สามเดือนแล้วค่ะเนี่ย สามเดือน
อ๋อสามเดือน
สามเดือน นกสามเดือนคือรอดแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่านกตัวเล็กกว่านี้
อ่า
มันเชื่องจริงแหละ แต่ว่ามันไม่มันไม่
ค่ะ
มันเสี่ยงที่ว่าลูกค้าจะเอาไปเลี้ยงแล้วมันจะรอด
ค่ะ
ต้องเอาให้มันโตหน่อยนึง เพื่อที่จะได้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ค่ะ
อันนี้อันนี้ถือว่าเขายืนนิ่งนะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ตกใจไม่กระโดดไม่ตกใจ
อ่า ค่ะ
อันนี้เป็นขวดน้ำอุปกรณ์ค่ะขวดน้ำน้ำขวดน้ำนี่มีไซส์เล็ก
ค่ะ
ไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่
ค่ะ
มี
มี
มีถ้วยอาหาร
ค่ะ
ถ้วยอาหารก็จะมีเป็นถาดถาดอาหารนะคะถาดอาหารวางสำหรับไก่เล็กแล้วก็ถาดกลางแล้วก็ถาดใหญ่ทีเดียว
อ่า ค่ะ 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 อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารด้วย
โซนอาหารค่ะ
ค่ะ มีทั้งอาหารอะไรบ้างคะ
มีอาหารนก อาหารปลา
ค่ะ
อาหารกระต่าย
ค่ะ
อันนี้มี
แบบแบ่งขายก็มีเนาะ
แบ่งขายค่ะอันนี้เป็นประเภททานตะวันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทานตะวัน อันนี้เกรด เอ ค่ะเกรดเอ
ค่ะ อ่า
คัดพิเศษเกรด เอ
ค่ะ
อาหารนก
อาหารนก อันนี้ทานตะวันเหมือนกันนะ
ทานตะวันค่ะ
ค่ะถั่วลิสงก็มี
มันทานตะวันมีหลากหลาย
ค่ะ
อันนี้ millet อันนี้เป็น
ค่ะ
millet อาหารนกอาหารอาหารนกหงส์หยก
อ่า ค่ะ
ที่ขายสามโลร้อยค่ะมาดูได้สามโลร้อย
มีเยอะเลยนะ ค่ะ โซนนู้นก็จะเป็นพวก อ่า
อุปกรณ์
อุปกรณ์ ค่ะ
อุปกรณ์สำหรับถ้วยข้าวนกค่ะ
ค่ะ
เป็นถ้วยข้าวนก อ่าถ้วยน้ำถ้วยข้าวถ้วยน้ำที่นอนนกอ่ามีที่นอนนกด้วยโน่นมะพร้าวมะพร้าวแกงนี่ถูกกว่ามะพร้าวนกนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เอามะพร้าวให้นกนอนนี่แพงกว่าอีกเนาะ
<laughs> อา
อ่า
ค่ะ
มีทุกอย่างครบหมด
อ่า
มีทุกอย่างค่ะอันนั้นอันนั้นสำหรับให้ให้ให้ไก่นอน
ค่ะ ค่ะ
กันยุงให้ไก่นี่